โอเค ปิดเลย อ่าโอเคตอนนี้เราก็ ใกล้จะสำเร็จแล้ว เอาค้อนกับ เสาบกแล้วก็เสา แล้วทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมพวกเราก็กางเต็นท์อะไรกันเป็นที่เกือบเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่บรรยากาศของเรา เต็นท์ของเรานี่ครับนี่หน้าเต็นท์ของเรานี่แสงยามเย็น สวยๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้า หน้าเต็นท์แล้วนะครับนี่เอาไว้กินข้าวกินปลากินหมูกระทะอะไรกันตอนเย็นนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไปกับอาร์มนะครับวันนี้พวกเราจะ พาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเดินทางไปกางเต็นท์ที่เขาใหญ่นะครับเพื่อรับลมหนาวปลายปีแรกของปีนี้นะครับผมไปน้องไม้นะครับมากับมากับหวานใจคู่ใจนี่น้องไม้
ทุกทริป
น้องไม้เป็นไงบ้างครับกว่าจะได้ออกบ้านนะครับก็ใช้เวลาประมาณ นานนานนานมากก็ได้ออกบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมตอนนี้ก็เวลาตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับผมจะเดินทางไปที่ ลานกลาง
อยุธยาก่อนนะคะเพราะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ลานกลาง จะไปลานกลางเต็นท์ที่เขาใหญ่แถวเขาใหญ่ประมาณขับรถประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมถึงลานกลางเต็นท์เขาใหญ่ของเรา จะพาไปดูครับรถเนี่ยครับเมื่อเข้าเมื่อเข้าวงการ เมื่อเข้าวงการแคมปิ้งครั้งแรกรถ เฮ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ลงทุนนะครับซื้อซื้อเต็นท์มาใหม่เลยเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องนะครับผม ไปเพื่อไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดินทางครับเดินทางไปลานกลางเต็นท์เขาใหญ่กันครับผม ครับทุกคน let's go ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมพวกเราก็ออกจากปั๊มน้ำมันปตท.วิภาวดีนะครับเพื่อเดินทางไปที่ลานกลางเต็นท์ ของเราที่ เขาใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลครับผมจากที่ เราเริ่มออกจากสตาร์ทจากปั๊มปตท.ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ปั๊มบางจากแถวอ่ากำลังจะเข้าสระบุรีนะครับผมมาพักประจำชั่วโมงครับ เติมกาแฟให้ร่างกายแล้วก็ความหวานให้ร่างกายนะครับเพิ่มอินซูลินให้ร่างกาย น้องไมค์เป็นไงบ้างร้อนไหมเหนื่อยไหม
ไม่ง่วง
นี่ครับน้องไมค์ มีปลอกคอประจำตัวนะครับนี่น่ารักน่ารัก ตอนนี้พวกเราก็พักดื่มกาแฟนะครับนะครับผมตอนนี้ก็เวลา เที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม ก็ แล้วเราเข้าไปหาอะไรกินแถวก่อนเข้าเขาใหญ่เนาะ ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมปลายเดือนพฤศจิกาลมหนาวแรกของ ปีนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่รถเยอะเป็นพิเศษขาออกขาออกจากกรุงเทพ
วินเอากูหอมแล้ว
อ่าก็ผ่านเส้นปทุมเส้นสระบุรีนะครับรถก็จะเยอะเพราะว่า ผู้คนหลายที่น่าจะอ่า ไปหาออกหาเที่ยวหากางเต็นท์รับบรรยากาศลมหนาวแรกของปีกันนะครับนี่ครับน้องไม้ นี่เมื่อ เมื่อพวกเราอยากจะเข้าวงการแคมปิ้งนะครับบรรลุบัลลังก์มากนะครับผมกว่าจะได้ออกมาจากบ้านนะครับผมโอ้ เหนื่อยจริงๆ กะว่าจะออกตั้งแต่สิบโมงเช้าเก็บของไปเก็บของมาที่ไหนเล่ากลายเป็นสิบเอ็ดโมงเฉย น้องไม้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ไปถึงนั่นก็ประมาณบ่ายสองพอดีนะเวลาเช็คอินพอดี เราก็จะไป กางเต็นท์วางสมอบกกางไฟชีต
ไปซื้อของ
ใช่ไปซื้อของไปเอาของไว้ที่ลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ชื่อว่าอะไรนะครับน้องไม้
ทำไมพี่เข้าเวรพี่ไม่เห็นดำเลยทำไมพี่ขาว
ฮะลานกางเต็นท์ชื่อว่าอะไรนะครับน้องไม้
The Camping Camera on Tour
อ๋อ ไปเรื่อยนะครับอ่าคนอะไรนะไอ้ฟาร์ม ฟาร์มวิวอะไรที่อย่างเนี่ย
เออฟังอยู่
farmville khaoyai นะครับผมลานกางเต็นท์เปิดใหม่ นี่
จ้า
จะไปเปลี่ยนบรรยากาศนอนรับลมหนาวแรกของปีกันนะครับผมไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวว่าเราจะได้รีบดื่มน้ำดื่มท่าจะได้เดินทางกันต่อครับผม ไปน้องไม้ เดินทางกันต่อเนาะ let's go ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อกับระยะทาง แปดสิบห้ากิโลหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะถึงกันแล้วครับผมเบิงบ่ายสองพอดีเวลาเช็คอิน ไปน้องไม้ เดินทางกันต่อนี่ครับสัมภาระสัมภาระของเรานะครับนี่ เอาเรื่องแบกมาจัดเต็มเลยนะครับผมนี่ ไปน้องไม้เดินทางกันต่อ Go to khaoyaiแคมปิ้ง let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาหกนาที เรามาถึงจังหวัดสระบุรีกันแล้วนะครับเข้าเขตจังหวัดสระบุรีกันแล้ว ครับทุกคนตอนนี้ก็บ่ายสองโมงแล้วนะครับพวกเราก็ ก่อนจะถึงที่พักเราก็เดี๋ยวครับแวะรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะครับเนี่ยครับก๋วยเตี๋ยว ร้อนๆ
พี่มุกเหรอเอ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กร้อนๆนะครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ปั๊ม คาเทค อ่า แก่งคอยนะครับผมกำลังจะเข้า ลานกางเต็นท์ของเราอีกประมาณสิบห้ากิโลนะครับก็จะถึงลานกางเต็นท์ของเรา หลังจากนี้พอเรากินข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่ลานกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยว ไปกางเต็นท์อะไรทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวมาหาแวะซื้ออ่าหมูหมากาไก่เอาไว้ทำกินตอน เย็นนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไป รีบทานข้าวจะรีบไปลานกางเต็นท์ครับผม
พูดเหมือนพิธีกร
อ่ะน้องไมค์
เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราก็จะเริ่มต้นก็
let's go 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 ตอนนี้พวกเราก็ขี่เข้ามาในซอยกันแล้วนะครับเพื่อที่ เพื่อที่จะได้ เดินทางไปลานกางเต็นท์ของเรา เข้ามาลึกเอาเรื่องอยู่เหมือนเรา เหมือนเรากำลังขึ้นเขานะครับ นี่น้องไม้เรากำลังขึ้นเขาเนี่ย อืม นี่ครับบรรยากาศรอบรอบรอบก็จะเป็น สองข้างทางเป็นป่า ภูเขาเออ โอ้ภูเขา ภูเขาเยอะมาก อันนี้อันนี้ก็ลานแคมปิ้งอ่ะ แถวนี้ก็จะเป็นลานแคมปิ้งเยอะนะครับ โอ้โห ทางเข้าไปในหลืบมากเลยครับผม <laughs> ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย ไม่ใช่เรา แถวนี้น่าจะเป็นที่พงที่พักหมดเลยเนาะ ดูดิ เออ อันนี้เป็นที่พักโรงแรมใช่ไหม เหรอ ถึงกันแล้วครับผม The farmville campground khaoyai โอ้โหอยู่แบบลึกสุดเลยอ่ะ ใช่ใช่ ถึงแล้วครับลานกางเต็นท์ของเรา เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันก่อน Let's go ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็กำลังจะ เริ่มพิธีการในการกางเต็นท์นะครับผม นี่มือใหม่นะครับผมมือใหม่ เอาแนวแนวแนวว่าจะไปตั้ง
นี่คืออะไร
ไฟชีต ไงแนวแนวแนวได้ไปตั้งกล้องไงเอาตรงไหนดี อ๋อทำไมเป็นอย่างเงี้ย เออวางไว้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  หาหาอะไร ครับครับ ตอนนี้เรากำลังจะกางไฟซีกันนะครับ ฮัลโหล ครับ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เออ ไม่ตึงไม่ตึง อันนี้ปลั๊กไฟใช่ไหมครับ ไม่ครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวติดต่อครับติดต่อติดต่อตรงไหนครับสมมติถ้ามีอะไรต้องการติดต่อ อ๋อได้ครับ เอามากลาง เออได้ ไปไกลก็เลยมั้ง หาได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ ใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่ครับบรรยากาศของเราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมหน้าเต็นท์ของเรานี่นี่กางไฟชีต อะไรเรียบร้อยเรา เหลือจัดระเบียบ ภายในเต็นท์นะครับนี่ที่นอนเรา ที่นอนเป่าลมนะครับนี่น้องไม้
อืม
กำลังปูที่นอนครับนี่ครับดีครับ สิ่งอำนวยความสะดวกคือปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟพร้อมโอเค เดี๋ยวพวกเรามาดูกันตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็เวลา สี่โมงสี่สิบเจ็ดแล้วจะค่ำแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าขมัวแต่ มัดตรงมัดเชือกกางเต็นท์นะครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศนะครับผมโอ้ลานกางเต็นท์ของเราที่แถว khaoyai แถวอ่า มวกเหล็กสระบุรีนะครับผมแต่อยู่ในเครือ khaoyai ไปเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันนะผมไปจะได้ไปซื้อข้าวอะไรกันกิน Let's go ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมพวกเราก็กางเต็นท์อะไรกันเป็นที่เกือบเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่บรรยากาศของเรา เต็นท์ของเรานี่ครับนี่หน้าเต็นท์ของเรานี่แสงยามเย็น สวยๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้า หน้าเต็นท์แล้วนะครับนี่เอาไว้กินข้าวกินปลากินหมูกระทะอะไรกันตอนเย็นนะครับ นี่ก็นี่ก็เป็นเต็นท์เราที่เรา ซื้อมาครับเจิมของมาเลยนะครับผมเคโทดีไรนี่ ครับน้องไม้ครับนี่นี่ครับ เป็นกลาง เป็นการ กางเต็นท์ กางเต็นท์ส่วนตัวทริปแรกของเรานะครับในรอบปี ใช่ครับน้องไม้ ต่อไปเดี๋ยวพวกเราจะไปซื้อกับข้าวกินกัน แล้วก็จะไปหาซื้อ กับข้าวกับปลาซื้อหมูหมากาไก่นะครับผม ก่อนที่เราจะ อ่าซื้อมาแล้วก็มานั่งรับประทานกันกินครับเราเอา แก๊สปิกนิกกันมานะครับผมไปถ้าไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปน้องไม้เดี๋ยวค่ำก่อน let's go ไป พวกเราก็กำลังจะไปซื้อกับข้าวกับปลากันที่ข้างนอก ข้างนอกลานกลางเต็นท์นะครับไปจะไปหาดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปแวะดูบิ๊กซีว่าจะมีอ่าของอะไรมาตุนกันไหมนะครับผมไป เจอกันตอนพบค่ำครับผมมาครับบรรยากาศลมหนาวไป น้องไม้ ไปไปไปหาซื้ออะไรกินกันจ้า let's go ไม่หายเนาะ
คำที่เธอฟัง
ครับ ทุกคนตอนนี้พวกเราก็ ซื้อกับข้าวกับปลาอะไรกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับบรรยากาศรอบเตียงของเราก็จะมืดหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้เอาไฟมาเยอะนะครับนึกว่าน้องมายจะเอามาเยอะแต่น้องมายเตรียมไฟมานิดเดียว เราก็ได้นะครับนี่ครับหม้อปิกนิกกำลังแก๊สนี่ครับกำลังกำลังอุ่น กำลังอุ่นน้ำร้อนอยู่นะครับนี่น้องมายหนาวมากเลย
หนาวตาโต
เราก็ไปอ่า ไปซื้อ อ่าหมูแพ็คที่เซเว่นกันมานะครับเพื่อว่าจะมาทำชาบูกินร้อนๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นกันนะครับ
นะคะ
แล้วก็ซื้อยำ ยำหน้า เซเว่นนะครับ นะครับไปนี่นะครับกำลังอุ่นเฮ้ยเดือดแล้วไหมเอามาใส่ ข้าวน้อยอยู่ไหนนะครับยำนี่ครับบรรยากาศรอบๆของเรา นี่กับรถรถรถคู่ใจนะครับ แล้วเราคนทานข้าวทานปลากันนะผมจะได้ พักผ่อนรับดื่มด่ำกับบรรยากาศ หนาวแรกของปลายปี นะครับคือว่าเป็นแคมปิ้งแรกของ ปีนี้นะครับผมนี่ที่เราเริ่มเข้าสู่วงการแคมปิ้ง
เข้าแล้วออกเลย
อย่างเป็นทางการนะครับผมนี่กว่าจะกาง เต็นท์ได้นะครับผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงงูปลาปลาถูๆไถ ตอกแล้วดึงตอกแล้วดึงอยู่นั่นแหละนี่
เข้าแล้วออกเลยนะคะ
ใช่ครับ ไป ไปแล้วคน ทานข้าวกันครับผมไป let's go ดื่มด่ำกับบรรยากาศทานข้าว หนาวๆครับผม ไปครับ อืม อร่อยมากครับทุกคนน้องไม้อร่อยไหมคะ
เลยค่ะ
อร่อยค่ะดื่มด่ำ
มีแต่เส้น
กินชาบูดื่มด่ำกับบรรยากาศหนาวๆเนาะ อืม
แอม
ใจฟูที่สุดเลยมีความสุขสุดๆเลยเย่เย่เย่ นี่ครับมีเพื่อนด้วย
แอะ ยะ
มีหมาเฝ้าด้วยนะครับผม อืม
ไม่เห็นคนเดิน
ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มพอดีเลยนะครับ น้องมายเป็นไงบ้างครับ กับบรรยากาศอ่ากินหมูกระทะและชาบูท่ามกลางบรรยากาศหนาวสระบุรีครับผม
หนาวค่ะ
เย้
ไม่ไหวแล้วหนาวมาก
น้องมายบอกว่าเย็นสบายหนาวมากเลยใจฟูมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะต้มมาม่าปิดท้ายเพื่อเป็นการปิดจ็อบก่อนที่จะ นอนนะครับนะครับ เต็นท์เรา อุ่น นะครับบรรยากาศลานกลางเต็นท์ ของเรานะครับเอ สวย มีน้องหมาลายล้อม มีน้องหมามาเฝ้าด้วยนะครับผมโอ้เฝ้าแต่โต๊ะเรา
เออเฝ้าแต่โต๊ะเราอะ โต๊ะอื่นเขากินหมดแล้ว
ตื่นไม่ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ใกล้จะได้เวลานอนแล้วครับสามทุ่มแล้วนะครับผมก็จะ
อือหือมาม่าน่ากินลงอีก
กินอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มากลับมาพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เราจะ อ่าก่อนกลับกทมก็จะไป
ไป สวนดอกไม้
อ่า แวะถ่ายรูป ชิลๆชิคๆกันที่สวนดอกไม้ก่อนที่จะเดินทางกลับกทมกันไปทำงานกันนะครับผม ไปครับทุกคนสำหรับคืนนี้ก็อำลากันด้วยต้มมาม่าแสนอร่อยของเรา นี่
ต้มมาม่าภาคสนามไปเนี่ย
ใช่ต้มมาม่าภาคสนามนึกว่ามาเข้าค่ายลูกเสือนะครับเฮ้ ไปครับทุกคนสำหรับคืนนี้น้องไม้คืนนี้ครับว่าไงบ้างครับ
นอนค่ะ
นอนนี่
นอนรับลมหนาวพี่อามบอกว่าจะไปนอนกลางนู้นเพราะว่าอยากดูดาวนะคะ
นอน อ่า ใช่อยากดูดาว
เราจะให้สิทธิพิเศษแก่คุณคนเดียวนะคะก็คือไปนอนชมดาวได้เลย
ไปจ้าครับทุกคนสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดี คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นน้องหน้าเธอนะครับไปครับทุกคนน้องไม้สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับรับลมหนาวลมหนาวบรรยากาศกลางเต็นท์
ฉันจินตนา
สุดชิลสุดฟินนะครับผมน้องไม้คืนนี้สวัสดีครับคุณนายครับน้องไม้เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย let's go
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอพัก